สวัสดีครับ เราอยู่ในโครงการดีๆนะครับที่เราป้องกันนะครับตัวของโรคพยาธิต่างๆที่เกิดจากการปรุงอาหารดิบนะครับซึ่งวันนี้นะครับวัตถุดิบหลักนะครับของเราเราจะเอาตัวปลาร้าเนี่ยนะครับสำหรับปลาร้าเป็นตัวนี้นะครับเป็นวัตถุดิบหลักที่เราเอาเรานำมาใช้วันนี้นะครับสำหรับปลาร้านะครับที่เราได้นะครับเราจะเอาไปนึ่งนะครับผ่านความร้อนให้เนื้อปลาร้าสุกก่อนขั้นตอนแรกเสร็จแล้วนะครับเราจะเอาตัวปลาร้าเนี่ยเข้าเตาอบเพื่อไล่ความชื้นเราจะได้เนื้อปลาร้าอบแห้งในลักษณะแบบนี้ครับซึ่งปลาร้าอบแห้งครับที่เราได้มาเราก็สามารถมาปรุงอาหารได้อย่างสบายใจและก็ปลอดภัยด้วยนะครับอ่ะเทคนิคครับวันนี้นะครับวัตถุดิบของเรานะครับวัตถุดิบปลาร้าเสร็จแล้วนะครับเราจะมาทำเป็นน้ำพริกปลาร้าปรุงรสแซ่บนะครับซึ่งใครกินเมนูนี้รับประกันเลยว่าแซ่บแน่นอนวัตถุดิบนะครับนอกจากปลาร้าเราจะมีนะครับหอมเจียว กระเทียมเจียว เนื้อปลาร้าอบแห้ง พริกชี้ฟ้าหั่น ใบมะกรูด น้ำตาลแล้วก็ผงมะนาวนะครับ ผงมะนาวนะครับถ้าเกิดทุกคนไม่ได้มะนาวเป็นผงสามารถใช้มะนาวเป็นลูกๆบีบเข้าไปก็ได้หรือว่าใช้กรดมะนาวหรือกรดซิตริกแทนก็ได้ขึ้นอยู่ว่าเรามีวัตถุดิบแบบไหนนะครับขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวของนะครับพริกนะครับพริกแห้งนะครับมาคั่วพร้อมๆกับตัวของใบมะกรูดครับนี่นะครับเราก็ใส่พริกแห้งนะครับลงไป อ่านะครับ เมนูนี้นะครับย้ำนะครับทำง่ายมากนะครับอ่าพริกแห้งใส่ลงไปใบมะกรูดใส่นะครับลงไปแล้วครับ นะครับเราก็เปิดนะครับเปิดไฟนะครับไม่ให้ ร้อนจนเกินไปไฟกลางๆครับค่อนข้างอ่อนครับนะครับแต่ไม่อ่อนมากนะครับถ้าเกิดอ่อนมากเราอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานจนเกินไปนะครับ นะครับอ่านะครับ เราคั่วนะครับให้ใบมะกรูดกับตัวพริกของ พริกชี้ฟ้าแห้งนะครับที่เราเอาเม็ดออกนะครับ แห้งแล้วก็เราก็สามารถมาปรุงกันได้เลยครับ เดี๋ยวรอนะครับให้มันแห้ง สำหรับตอนนี้นะครับเราจะได้ตัวพริกแห้งกับใบมะกรูดนะครับที่มีลักษณะแห้งนะครับสังเกตอย่างไรนะครับเราก็จับนี่นะครับถ้าเกิดเราบีหักนะครับแล้วแตกออกจากกันแปลว่าใบมะกรูดกับพริกแห้งเราได้แล้วนะครับฉะนั้นวัตถุดิบต่างๆนะครับสำหรับเมนูนี้จะต้องแห้งทั้งหมดเลยนะครับหลังจากที่เราได้นะครับใบมะกรูดแห้งแล้วนะครับเราก็จะใส่ตัว ของหอมเจียวนะครับใส่ไปคั่วไปอีกหน่อยนะครับเพื่อให้มีลักษณะแห้งนะครับไล่ความชื้นครับมันจะสามารถเก็บไว้ได้นานขึ้นแล้วก็ของเราก็จะกรอบมากด้วยนะครับนะครับเราก็จะใส่นะครับอ่าตามไปด้วยกระเทียมเจียวครับนะครับปลาร้าผงครับนะครับปลาร้านะครับ อ่านะครับลงไปนะครับ นะครับน้ำตาลครับ นะครับน้ำตาลเพื่อตัด รสชาติครับ นะครับ อ่าเราได้มะนาวผงนะครับลงมาใส่ลงไปเลยครับมะนาวผงนะครับ อ่านะครับ ถัดจากนั้นนะครับเราคั่วทั้งหมดให้แห้งนะครับแล้วเราก็จะได้ตัวของน้ำพริกครับปลาร้านะครับปรุงแซ่บนะครับในวันนี้ ถ้าเกิดเนื้อปลาร้านะครับจับตัวกันเป็นก้อนนะครับเราก็ใช้ช้อนนะครับบีบให้ฉีกออกจากกันนะครับนี่ครับ ขั้นตอนนี้นะครับมีความสำคัญมากนะครับก็คือการที่จะทำให้อาหารของเรานะครับมีลักษณะแห้งกรอบนะครับไม่ชื้นครับเป็นการไล่ความชื้นครับนะครับ หากที่จะเราจะเปลี่ยนนะฮะถ้าเกิดเราจะทำเยอะๆนะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็คือตัวนี้นะครับเราเข้าเตาอบเพื่อไล่ความชื้นก็ได้เราก็สามารถทำในปริมาณเยอะๆแต่ถ้าเกิดไม่เยอะใช้ลักษณะการคั่วแบบนี้ก็ง่ายสำหรับคนที่จะทำกินในครอบครัวครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เทใส่ผึ่งไว้นะครับให้ความร้อนมันหายครับก่อนบรรจุในภาชนะหรือบรรจุ กล่องนะครับที่เราจะนำไปประกอบอาชีพได้ครับนะครับ เสร็จแล้วครับเมนูจากปลาร้านะครับเห็นไหมว่าในการปรุงอาหารให้ปลอดภัยและห่างไกลมะเร็งในท่อน้ำดีเราสามารถทำเองง่ายๆก็ได้ครับ